เธอจะทำอะไรออม ลูกค้าคนนี้ฉันจอง
อ้าวไอ้เซิร์ชมาทำอะไรเนี่ยร้านนี้เขาขายมอเตอร์ไซค์นะ แต่ถ้าอยากจะซื้อเกวียนแกก็กลับไปซื้อที่บ้านนอกแกโน่น <laughs>
เริ่มต้นฟรีดาวน์ ค้ำประกันไม่มี ดอกเบี้ย 1.19%
เริ่มต้นฟรีดาวน์ ค้ำประกันไม่มี ดอกเบี้ย 1.19%
ออมเธอทำอะไรของเธอเนี่ย
อ้าวบีม ห้องโปรโมชั่น PCX ได้หรือยัง
ห้อง ทำไม ทำไมฉันต้องห้อง
เอ้า เดี๋ยวลูกค้ามา เธอก็จะอธิบายกับลูกค้าไม่ได้นะ
เธอนี่อ่อนต่อโลกจริงๆเลยนะออม นี่มันเป็นโปรโมชั่นของเงินผ่อน เซลล์มือทองอย่างฉันมันต้องขายให้กับลูกค้าเงินสดเท่านั้น
บีม แต่ผู้จัดการบอกว่าเราต้องบริการลูกค้าให้เท่าเทียมกันนะ
ลูกค้า เธอจะทำอะไรออม
เอ้า ฉันก็จะไปขายรถให้ลูกค้าไง
ไม่ต้องลูกค้าคนนี้ฉันจอง สวัสดีค่ะ ว้าวนี่คุณจุ๋มจิตรชื่อฤทัยใช่ไหมคะ
นี่หนูรู้จักฉันด้วยเหรอ
รู้จักสิคะก็หนูเห็นคุณจุ๋มบริจาคของตอนน้ำท่วม แล้วติดป้ายประกาศเต็มไปหมดเลยค่ะ
ก็นิดนึงอะนะ
ค่ะไม่ทราบว่าวันนี้คุณจุ๋มจะซื้อเงินสดหรือว่าเงินผ่อนคะ
แหมระดับฉันก็ต้องซื้อเงินสดสิจ๊ะเอา10 คันเลยจ้า
เงินสด10 คัน ออมมานี่เร็ว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
หวัดดีเร็วหวัดดีเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
นี่คือคุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัยเขาซื้อรถจากฉัน10 คันเงินสดด้วยนะ ไม่ต้องอิจฉาเรื่องค่าคอมฉันนะออม
ลูกค้ามา สวัสดีค่ะลุงสนใจรุ่นไหนคะ
สวัสดีลูก มีแนะนำไหม
อ้าวไอ้เสิร์ชมาทำอะไรเนี่ย
คุณจุ๋ม สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีนี่ไอ้เสิร์ชร้านนี้เขาขายมอเตอร์ไซค์นะไม่ได้ขายเกวียนนะแต่ถ้าอยากจะซื้อเกวียนแกก็กลับไปซื้อที่บ้านนอกแกโน่น
ออม
อะไรเหรอบีม
เอาแคตตาล็อกเกวียนเอ้ย เอาแคตตาล็อกมอไซค์ไปให้ลูกค้าดูหน่อยสิ
บีม
คุณจุ๋มคะยัง เชิญข้างในดีกว่าค่ะเราจะได้คุยเรื่องของแถมกัน
ได้เลยจ้า นี่ไอ้เสิร์ชเชื่อฉันเกวียนใส่แม็กขอบ17เท่
บีมลดให้คุณจุ๋มได้อีก 5% เลยนะคะ
โอ้ยขอบใจมากเลยจ้า นี่หนูเป็นผู้จัดการร้านเหรอ
ก็ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่าตำแหน่งหัวหน้าแผนกอยู่แค่เอื้อมค่ะ
หืมถ่อมตัวจริงๆเลย
เชิญค่ะคุณลุง
อ้าวออมปิดการขายได้ด้วยเหรอจ๊ะ
อืม คุณลุงเชิญนั่งก่อนค่ะ
ขอบใจลูก
สดหรือผ่อนล่ะจ๊ะ
ผ่อน
คุณจุ๋มคะคุณจุ๋มซื้อไปทำไมล่ะคะตั้ง10 คัน
อ๋อพอดีว่าจะเอาไปแจกโบนัสลูกน้องสักหน่อย
หูยใจดีจังเลยบีมจะได้มีวาสนาเป็นลูกน้องคุณจุ๋มบ้างหรือเปล่าเนาะ
คุณลุงคะ เดี๋ยวออมจะจัดส่งให้คุณลุงก่อน 50 คันนะคะ ส่วนอีก 50 คัน ส่งทันก่อนปีใหม่แน่นอนค่ะ
ได้ลูก
ออม เมื่อกี้เธอพูดว่าไงนะ
ทันก่อนปีใหม่ ทำไมเหรอบีม
ไม่ใช่ ก่อนหน้านั้นอีก
อ๋อ ส่งรถตอนนี้ 50 คัน ก่อนปีใหม่อีก 50 คัน ทำไมเหรอบีม
100 คัน
แกจะซื้อไปถมที่หรือไงตาเสิร์ชตั้ง100 คัน
ไม่ได้เอาไปถมที่หรอกครับคุณจุ๋ม ผมเป็นเจ้าของโรงสี ก็เลยว่าจะซื้อไปแจกชาวนา ที่เขาเอาข้าวมาขายให้ผมช่วงปีใหม่อะครับ พอดีผมเพิ่งลงทุนกับเครื่องสีข้าวไป ก็เลยต้องมาซื้อมอเตอร์ไซค์เงินผ่อนนะครับคุณจุ๋ม
ย่า รีบๆออกใบเสร็จให้ฉัน ฉันจะรีบไป
ค่ะ เฮ้ยเฮ้ย ทำไม ค่าคอมมิชชั่นได้แค่นี้อ่ะ
ค่าคอมทะลุเป้า
ผู้จัดการคะทำไมเดือนนี้หนูได้ค่าคอมมิชชั่นแค่นี้ล่ะคะ
ก็เดือนนี้เธอขายรถแทบไม่ได้เลย จะเอาอะไรนักหนา
ไม่ได้ได้ยังไงคะ คุณจุ๋มมาซื้อรถกับหนูตั้ง10 คัน เงินสดด้วยนะคะผู้จัดการ
เธอไม่ได้อ่านเลยหรือไง รายละเอียดการขาย ถ้าลูกค้าซื้อเงินสด เซลล์จะได้ค่าคอม 0.7% แต่ถ้าลูกค้าซื้อเงินผ่อน เซลล์จะได้ค่าคอมมิชชั่น 10%
โทรหาแม่ดีกว่า แม่คะ เดือนนี้หนูเพิ่มเงินพิเศษให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ออม
อะไรอะบีม
เอาแคตตาล็อก 125 ซีซีไปซีล็อกสิ ว่าที่หัวหน้าสั่งยังไม่ทำอีกเหรอ
ก็ได้
เออ คุณออมสิน
คะผู้จัดการ
ผมลืมบอก นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณ เป็นหัวหน้าแผนกนะ
จริงเหรอคะผู้จัดการ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ผมฝากด้วยนะ
ค่ะผู้จัดการ
ได้ไง ได้ไง
จริงของเธอนะบีม เท่าเทียมแต่ไม่เท่ากัน ตราบใดที่เธอยังมีจิตใจต่ำตมแบบนี้ ชีวิตเธอจะไม่มีวันประสบความสำเร็จ ออกจากโต๊ะตัวนั้นด้วย ฉันจะไปนั่ง
ค่ะค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ